สวัสดีค่ะ แอดมินจากช่อง Forest Hut Garden นะคะ EP นี้เป็น EP ที่ 4 แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเล่าเรื่องจากภาพกันนะคะ มีคลิปสั้นแล้วก็มีรูปที่เราเก็บไว้นะคะ เกี่ยวกับการผสมเสน่ห์จันทร์นะคะ บางส่วนนะคะ ตัดมาให้ชมกันในวันนี้นะคะ ภาพนี้นะคะ ภาพนี้เป็นลักษณะของเกสรเสน่ห์จันทน์นะคะ ที่เราใช้แปรงเห็นไหมคะ ที่เคยบอกไปในคลิปก่อนหน้าเนาะ ใช้แปรงแต่งหน้านะคะ ในการปัดนะคะ ในการปัดเกสรตัวผู้นะคะ เพื่อไปผสมนะ ภาพนี้นะคะเป็นดอกนะคะ เป็นดอกฝักที่สมบูรณ์แล้วนะคะ อายุ 2 เดือนนะ รู้สึกฝักนี้จะเป็นฝักประกายดาว แล้วก็เกสรเนี่ยเป็นจันมโนรานะคะ อันนี้คือลักษณะของฝักนะคะ อายุ 2 เดือนที่สมบูรณ์แล้วนะคะ ตัวนี้เป็นฝักที่สมบูรณ์แล้วสังเกตลักษณะฝักนะคะ จะเป็นออกสีอมม่วงเลย นี่นะคะ เป็นลักษณะของดอกฝักที่เราชอบเรียกนะคะ ว่าเป็นฝักเหมือนฝักเชอร์รี่เลยนะคะ ลักษณะฝักแล้วกลิ่นเนี่ย กลิ่นของเขาเนี่ยจะเหมือนผลไม้สุกเลยนะคะ เวลาที่เขาสุกเต็มที่พร้อมนำมาปลูกได้เนี่ย จะสังเกตได้เลยว่าเขาจะยุ่ยออกมาเลยค่ะ แล้วก็สามารถเขี่ยออกมาได้ง่าย ๆเลย รูปนี้นะคะ รูปนี้เป็นการผสมระหว่างเสน่ห์จันทร์โกเมนกับโกเมนนะคะ ทั้งฝักแม่นะคะ แล้วก็สปอร์พ่อนะ เห็นลักษณะใบไหมคะ จะมีความแปลกออกมานะคะ จะเป็นใบเรียวยาวเลย ส่วนรูปนี้นะคะ เป็นต้นอ่อนเสน่ห์จันทร์อันนี้ที่เกิดจากการเพาะเมล็ดนะคะ ตั้งแต่วันที่ 14 เดือน 5 ทุกคนสังเกตไหมคะว่าต้นเขาจะขนาดไม่เท่ากันเลย แล้วมีลักษณะที่แบบว่าเป็นแบบต้นเล็กๆ ไม่ใหญ่เลยนะคะ นี่มาแล้ว อันนี้เป็นผลผลิตนะคะ ที่เขาเริ่มโตแล้ว ทุกคนสังเกตไหมเห็นไหมคะ เห็นไหมมันจะมีด่างตรงนี้นะคะ แต่ความเสถียรของความด่างเนี่ยยังไม่เยอะมาก เพราะว่านะคะ เกิดจากการผสมระหว่างแม่เขียวแล้วก็พ่อเขียวนะคะ อันนี้เป็นการทดลองแรก ๆ เมื่อปีที่แล้วนะคะ ปี 64 นะ ที่เราเริ่มทดลองนะคะ มาทวนให้นิดนึงเห็นไหมคะ ให้ดูรูปนี้นะ สังเกตฝักเขานะคะ จะมีสีม่วงเลยนะคะ จะมีสีม่วงเลย แล้วก็ฝักเนี่ยจะค่อนข้างอวบอวบขึ้นจากเดิมนะคะ อันนี้เป็นคลิปวิดีโอนะคะ เป็นต้นกล้านะคะ ที่เพาะเรียบร้อยแล้ว นี่ทุกคนเห็นไหม ข้างบนเนี่ยจะเป็นพีทมอสนะคะ ข้างบนนี้จะเป็นพีทมอสนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ อันนี้เพาะกับพีทมอสนะ ขนาดไซส์เขาจะไม่เท่ากันเลย สีที่ให้เห็นไหมคะ จะมีสีออกทองก็มีนะคะ จะมีสีออกทองก็มี รู้สึกชุดนี้น่าจะเป็น จันดำโบราณนะคะ จันดำโบราณกับจันดำโบราณนะคะ ชุดนี้นะ เห็นสังเกตไหมคะ นี่เดี๋ยวยังไม่พบความด่างนะคะ ยังไม่พบความด่างนะคะสำหรับชุดนี้นะ นี่นะคะ เป็นการทดลองระหว่างไม้เขียวกับไม้เขียวนะ ทุกคนเห็นไหมคะ นี่เขาจะเริ่มโตแล้ว คล้ายๆเนื้อเยื่อเลยนะ คล้ายๆเนื้อเยื่อเลยนะคะ แต่ว่าเขาโตได้ดีในอากาศธรรมชาติแล้วนะคะ แบบนี้รากเขาจะเยอะจะเลี้ยงง่ายกว่าเยอะมากๆเลย ภาพนี้นะคะ ภาพนี้อายุฝักผสมติด 18 วัน สังเกตได้เลยนะคะสำหรับใครที่เริ่มผสมนะ ฝักถ้าจะไปต่อหรือไม่ไปต่อและสังเกตว่าติดแล้วนะคะ 13-14 วันจะรู้แล้วค่ะ จะเริ่มรู้แล้ว ภาพนี้นะทุกคน ภาพนี้เป็นเห็นไหมคะ จะมี กรอบไว้นะว่าลักษณะของผลฝักที่ติด ผลฝักที่ไม่ติดนะคะ สังเกตไหมคะ นี่ทุกคนดูนะ จะไม่เหมือนกันเลยค่ะ รูปนี้เนี่ยเห็นไหมคะ ลักษณะฝักผสมอายุ 12 วัน นะคะ ก้านเขายังแข็งอยู่นะคะ ใครที่ก้านเริ่มอ่อนแล้ว ก็อาจจะผสมไม่ติดได้นะคะ สังเกตฝักนะ อันนี้เราให้มาดูอีกชุดหนึ่งค่ะ ชุดหนึ่งเป็นต้นกล้าที่ผสมในกล่องนะคะ เห็นไหม ขนาดไซส์จะไม่เท่ากันและนี่เป็นผลผลิตทุกคนดู เสน่ห์จันดำโบราณด่างนะคะ นี่จันดำโบราณชนจันดำโบราณนะคะ ทั้งฝักแม่แล้วก็สปอร์พ่อนะคะ เริ่มมีด่างออกมาแล้ว เขียวชนเขียวนะคะ อันนี้คือลักษณะของไม้เขียวกับไม้เขียวนะคะ เราจะได้ออกมาแบบนี้เนาะ แล้วภาพนี้ทุกคนดู นี่คือชุดเดียวกันนะคะ ของปีที่แล้วชุดเดียวกันนะคะ แต่จะมีลักษณะที่เป็นใบสีทองออกมาด้วย เห็นไหมคะ นี่ชุดเดียวกันนะคะ ดูความด่างนะทุกคน เห็นไหมคะ ดูความด่างนะคะ เริ่มด่างแล้วเห็นไหมทุกคนคะ แล้วนี้เป็นเสน่ห์จันทร์โคลบค่ะ เสน่ห์จันทร์โคลบอันนี้ติดฝักไม่สมบูรณ์นะ ทุกคนสังเกตที่ฝักเขานะคะ สีฝักถ้าไม่ใช่โกเมนหรือว่าประกายดาวจะเป็นสีนี้นะ โอเคค่ะ ภาพนี้เป็นภาพสุดท้ายแล้วนะคะ สังเกตเมล็ดเล็ก ๆ ที่นิ้วนะคะ ตัวนี้ถูกจากการบี้นะคะ เกิดจากการบี้จากเมล็ดผลเชอรี่เล็ก ๆ นะคะ ถ้าฝักเขาติดสมบูรณ์เนี่ยสังเกตนะคะ เมล็ดเล็ก ๆ เนี่ยจะอยู่ถึง10เมล็ดมีนะคะ จากที่เคยนับนะ นี่นะคะ เขาจะเล็ก กว่าเมล็ดบอนสีนะคะ เขาจะเล็กกว่า แล้วก็เวลาที่เรา นำเขาออกมาแล้วเนี่ยสามารถเอาไป เพาะกับพีทมอสหรือว่าเป็นสแฟกนัมก็ได้นะคะ ตามสะดวกนะคะ ติดง่ายค่ะ ติดไม่ยากนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คุมเรื่องเชื้อรา นะคะ แค่นั้นเองนะคะ จบแล้วค่ะสำหรับเรื่องเล่าจากภาพเสน่ห์จันทน์ใน EP นี้นะคะ เดี๋ยว EP ต่อไปเราจะมีอะไรมาอัปเดตกันฝากติดตามด้วยนะคะ แล้วก็ฝากสนับสนุนช่องนี้ด้วยค่ะ เราจะมีคลิปความรู้ดีๆมาอีกเยอะเลยค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ฝาก Subscribe ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ